สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้วันที่ 1 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 วันนี้วันเอดส์โลกครับ วันนี้ลุงหนอมบางนอนก็กลับมานั่งทำเรื่องราวเกี่ยวกับพืชป่าสมุนไพรบ้างมาฝากกัน วันนี้ทำเรื่องอะไรครับ ติดตามมาดูกันครับ วันนี้ผมทำเรื่องว่านชนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่า ว่านข่าจืด ว่านข่าจืดหรือพญามือเหล็ก เป็นสมุนไพรไม้มงคลครับ พบตามป่าเชิงเขาหรือที่ราบลุ่มเขาชอบค่อนข้างอากาศร้อน และก็ความชื้นสูง ประโยชน์ใช้ทำยารับประทานหัวว่านสดๆ หรือเอามาฝนกับน้ำมะนาวแก้พิษได้ อันนี้คือว่านรางจืดนะครับ ว่านข่าจืดไม่ใช่ว่านรางจืดขออภัย ว่านข่าจืดครับ ท่านดูความงดงามของใบ ความสวยงามของธรรมชาติที่ต่อเติมเสริมแต่งทาสีให้กับใบไม้ต้นไม้ให้เกิดความงดงามเหมือนที่เราได้เห็นกันนะครับ มีหลายชนิดหลายพันธุ์ที่เกิดเป็นด่างขึ้นมาในยุคนี้ และนี่คือข่านะครับ ดูใบเขางดงามนะครับ ใบเขาสวยเรียวปลายแหลมนะครับ และวันนี้ผมเอาใบข่าจริงๆนะครับ มาให้ดูกันนี่คือข่าที่เรากินใบนะครับ นี่ข่าที่เรากินหัวไม่ใช่กินใบกินหัวครับ และก็ที่เป็นลายเหลืองๆนั้น อันนี้เกิดจากอะไรสักอย่างของธรรมชาติที่เราเห็นกันที่ต้นข่า แต่ไม่ใช่แบบด่างนะครับเขาด่างเขาจะเป็นสีขาวสวยงดงามนะครับ นี่คือว่านข่าด่างจืดนะครับ ซึ่งมีหัวเหมือนหัวข่าเหมือนกันหมดครับ ก็เอามาเทียบกันให้ดูสำหรับทุกท่านเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้ชมนะครับข่าด่างต้นนี้ ผมก็มีต้นเดียวครับ แล้วก็หยิบมาฝากท่านกันเพื่อเก็บไว้ที่บ้านปลูกตามบ้านตามคฤหาสน์ตามสำนักงานนะครับ เป็นไม้มงคลยิ่งดีนักแลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ลุงหนอมบางนอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ